นำชื่อพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวมารับรายได้แทนแบบนี้รอดจากภาษีไหมคะ ถ้าวันนี้ค่ะเราเป็นคนหนึ่งเนาะที่กลัวในเรื่องของการรับรายได้ กลัวจะมีปัญหากับสรรพากรทีหลัง ก็เลยแก้ปัญหาโดยไม่ใช้ชื่อตัวเองรับรายได้เลย แต่ไปใช้ชื่อคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่ คุณน้องคนในครอบครัวมาช่วยรับรายได้แทน มากระจายบัญชีเพื่อที่จะไม่ให้ถึงเกณฑ์นำส่งในเรื่องของภาษี Epayment ที่ธนาคารจะต้องส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรใช่ไหมคะ สมมุตินะ ถ้าวันนี้น้ำเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ค้าขายอะค่ะอยู่ในแพลตฟอร์ม เช่นเข้าขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใน Shopee แล้วปรากฏว่าก็นำชื่อของคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องเนี่ยมาเปลี่ยนกันทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวียนกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทุกๆไตรมาสอะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดว่าก็ข้อมูลอ่ะมันไม่ถึงเกณฑ์ของภาษี Epayment เพราะไม่ได้ถึง 400 ครั้งไม่ได้เกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป แต่น้ำอะค่ะลืมไปว่าถ้าวันนี้เราขายในแพลตฟอร์มนะ ข้อมูลของเราอะค่ะก็จะต้องถูกนำส่งเข้าไปในระบบ AI ของทางกรมสรรพากรอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันมีกฎหมายที่สรรพากรเองอะค่ะบังคับให้แพลตฟอร์มส่งข้อมูลนะคะให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รายได้ของคู่ค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์ม และที่สำคัญสุดท้ายอะมันคือชื่อร้านของใครคะร้านของน้ำจริงไหมวันนี้อะค่ะไม่ว่าน้ำอะจะใช้บัญชีคนในครอบครัวมารับรายได้แทนก็ตาม แต่ทุกๆฐานข้อมูลนะคะก็เป็นอะไรคะร้านค้าของน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือจะรอดไหมคะคุณว่าไม่รอด เพราะฉะนั้นนะคะต้องกลับไปดูตัวเองนะคะว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราทำที่เราคิดว่ารอดอะมันจะกลับมาสร้างปัญหาในเรื่องของภาษีย้อนหลังหรือเปล่า และถ้ารายรับตรงนั้นนะคะมันเกิน1.8 ล้านแล้วสินค้าหรือบริการเมื่อกี้ที่บอกของน้ำอะค่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตได้ค่ะ ถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามไว้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ